เฮ้ย ว่ามา มีอะไรลูก
ก็ กลางคืนวันพระวันอะไรอ่ะ มันชอบปวดหัวเข่าปวดขานอนไม่ได้ทั้งคืนแต่ถ้าเลยเที่ยงคืนไปแล้วมันจะนอนได้อยู่ค่ะ นี่หนูมาบวชแก้บน
มดหลวงพ่อ มดกิน
วันพระทำไมนะ
วันพระส่วนมากมันจะปวดแบบทนไม่ได้
ทำไมก็พูดดังๆหูไม่ดี
วันพระ
มาบวชมากี่วันแล้ว
หนูเพิ่งบวชเมื่อเช้านี่ค่ะหนูมาเมื่อวาน
เธอเป็นโรคอะไรมาได้สื่อกับใครมา ได้สื่อหรือเปล่า
ไม่ได้เจอหนูมาแก้บวชแก้บน
แค่บนเหรอไปบนที่ไหนมา
บนที่ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าที่นนทบุรีค่ะลูก
พระนั่งเกล้าเหรอ
ค่ะหนูอยู่นนทบุรีค่ะ
เหรอ
ค่ะ
องค์นั้นชื่ออะไรองค์นั้น เป็นเจ้าที่เจ้าทางฮะ
เป็นศาลเฉยๆเป็นศาลธรรมดาเฉยๆ
เป็นธรรมดาเธอเป็นโรคอะไรตอนนั้น
ค่ะ ลูกหนูโดนรถชนเหมือนจะไม่รอดหนูก็เลยขอบนตัวบวชให้ลูก9 วันค่ะ
แล้วลูกก็รอด
ปีที่แล้วค่ะ
แล้วก็มาบวชให้เขา
ค่ะ
บวชกี่วัน
9 วันค่ะ
เธอจะมาบวชที่นี่9 วันเหรอ
ค่ะ
แล้วไง
แต่อาการปวดขานี่มันเป็น ตั้ง หลายเดือนละหลายโอ้โหหลายปีละ
ไปบน
ไม่ได้บนอะไรค่ะ
ไม่ก่อนบนว่าปวดขาเนี่ย
อันนี้ปวดขาเป็นก่อนค่ะ
เป็นมานานแล้วตั้งแต่เราต่อชีวิต
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าหนูไป หาพระพระจะทักว่าหนูมีอะไรแฝงอยู่หนูเหมือน
ผีเหรอ
ไม่รู้เหมือนอาการเมื่อเช้าเนี่ยหนูมาบวชแล้วมันก็เป็นของมันเอง
เธอเป็นอะไรตะกี้
ร้อนหลวงพ่อไม่รู้โดนอะไรร้อนครับ
ร้อนแล้วก็
ร้อน
ร้อนและร้องหรือเปล่า
โวยวาย
ร้อง
ร้อน
ร้องออกมาเลย
ร้องดังด้วยเหรอแล้วหลวงพ่อไปอยู่ไหนวะ
ดังเลยแต่ครั้งเดียว ก่อนที่หลวงพ่อจะมา
หลวงพ่อจะ
อ๋อ
ตอน
ลองกินการ์ดเหรอ
ค่ะ
น่ากลัวเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าร้อนอะไร
แต่ไปบวชที่อื่นเขาไม่ยอมรับหนูเพราะว่าหนูบ้า หนูเพื่อนแนะนำให้มา
แล้วเธอทำอาชีพอะไร
หนูค้าขายแต่เดี๋ยวนี้หนูไม่ได้ทำแล้ว
เมื่อก่อนขายอะไรจ๊ะ
ขายพวกเครื่องครัวสแตนเลสค่ะ
เหรอเป็นพนักงานเขาเหรอ
แฟนเป็นแต่เดี๋ยวนี้แยกกันอยู่ค่ะ
แฟนเป็นผู้ผลิตหรือแฟนไปเอามาขาย
เอามาขายค่ะ
เอามาขาย เธอก็เลย มีอาการมานานแล้ว แล้วก็ มาร้อง เหรอ
มีพระทักหลายองค์แล้วว่ามีสิ่งไม่ดีมาแฝง
เธออยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
หนูอยู่กาญจนบุรีแต่แฟ
อยู่กาญจนบุรีเหรอ
นหนูเป็นคนศรีสะเกษเขามีเรื่องเชื้อปอบเชื้ออะไรเงี้ยเขาบอก
เชื้อปอบเหรอ
ค่ะ
แล้วเขาบอกให้เธอรับป่ะหรือว่าเขาไม่ได้พูดไม่ใจจาอะไรเลย
ไม่ได้พูดค่ะแต่เขาบอกว่าพ่อเลี้ยงเขามีเชื้อสาย
เป็นพวกหมอผีมาก่อน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูไม่เคยไปบ้านเขา
แล้วตัวเขามีอาการอะไรพิสดารนะป่ะ
ไม่มีเฉยๆค่ะแต่ตอนกลางคืนหนูจะคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ประมาณดึกๆหนูจะเห็นหน้านอนด้วยกันหนูจะเห็นหน้าเขาเป็นผู้หญิงแก่หลายครั้งหลายรอบ
ตัวเขาก็ไม่มีอะไรเหรอ เหรอ
ค่ะ
แล้วมันคิดคอกินคอเธอป่ะ
ไม่รู้แต่ ถ้าหนูไปบวชมันจะมีอาการบอกว่า ร้อนพระบอกว่าให้ออกไปบอกว่าในตัวหนูพูดออกมาเองว่าจะอยู่ในร่างนี้จะกินกระดูกจนกว่าจะตายร่างนี้
เหรอ
ค่ะ
แล้วมันเคย มันอยู่ในตัวเธอแล้วมันก็พูดกับพระเหรอ
ค่ะ
แสดงว่ามันก็อยู่กับเธอเนี่ย
ไม่รู้แต่หนูเข้ามานี่ตอนเช้ามันก็มีอาการ
บูบูบาบา
ค่ะร้องแบบ
ร้อนเหรอ
ร้องไห้แล้วก็ร้อนแม่ชีมาจับตัวก็ร้อน
ร้องไห้ด้วยเหรอมันร้องไห้เหรอ
ค่ะ แต่ว่าครั้งสุดท้ายหนูไปเป่าขาที่หลวงพ่อที่บ้านแต่มันบอกว่ากูไม่อยู่แล้ว
ไปแล้วเหรอ
เขาพูดกับหลวงพ่อว่ากูไม่อยู่แล้ว
หลอกพระเปล่า
ไม่รู้
ไม่แน่ใจ
ค่ะหนูว่า
อาจจะหลอกพระ
ค่ะ แต่หนูแปลกใจตรงที่ว่ามันเป็นวันพระวันโกนมันจะปวดมากจนทนไม่ได้
แล้วนี่ยังเป็นอยู่ป่ะตอนเนี้ย
ปวดนิดหน่อยถ้าตอนกลางวันอย่างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าเดินมากมันจะปวดธรรมดาค่ะ
กลางคืนนี่ปวดเลยเหรอ
กลางคืนวันพระวันโกนนอนไม่ได้ค่ะ
ต้องลุกขึ้นมากิน
ยันเช้า
ต้องลุกขึ้นมากินตู้เย็น
กินยาพารา ยาพาราวันละ6-7 เม็ดอะคืนหนึ่ง
ปลาร้า
พารา
พาราเหรอ
ค่ะ
แล้วขึ้นมากินไอ้พวกตับหวานอะไรวะ
<laughs> ไม่มีอาการอย่างนั้นค่ะไม่มี
ไม่ได้กินเหรอ
ค่ะ
นี่กินเยอะป่ะเนี่ย ปกติกินเยอะป่ะ
ไม่ค่ะตอนเมื่อก่อนตอนหนูยังไม่ได้เป็นโรคอะไรหนูก็หนักน้ำหนัก60นี่หนูผอมมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยผอมยัน
เหรอนี่ผอมลงไปเลยเหรอ
ผอมมากกินไม่ได้
เขาน้ำมนต์ขวดหนึ่งเด้ณเวลาเนี้ย จิตใจปกติป่ะ มัน อยากจะร้องไห้เหรอ อย่าไปไหนขมกร อย่าหนี ขมกร ยังไม่ได้ไม่ทำอะไรเลย ไอ้นั่นดีกว่า ไปเรียกไอ้
ป่านสายป่าน
สายป่านมาหน่อยเด้
สายป่านไปล้างมือ
ไอ้สายป่านมาจับผีหน่อยเด้
สายป่านไปล้างมือค่ะท่านพ่อ
หลังมือ
ค่ะทำความสะอาดเสร็จ
มันผีกับผีเจอกัน
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
มีแต่ไฟอ่ะ
ไฟ
เข้ามาใกล้
มีแต่ไฟค่ะ ไปหาท่านพ่อนะจะได้ดีขึ้น
นี่ผีรุ่นพี่นะเว้ยเขาบอก ไอ้นี่ผีกระจอก
เนาะ
เข้ามา
ท่านพ่อจะได้ดีขึ้น
มาเอาบุญ
เอาบุญเนาะ
เร็ว
จะได้เห็นแสงสว่าง ท่าน
มาใกล้ๆลากเข้ามา
พ่อเมตตา ท่านพ่อเมตตาเนาะ จะได้เอาบุญจะได้ไปเกิดเอาแข็งมาก
ใช่ครับ
ข้าวแข็ง
แม่ต้องช่วย
ตัวแข็ง
เดี๋ยวรอแม่สายป่านแป๊บนึงก็ได้ค่ะ
ต้องให้เพื่อน
เข้ามาเข้ามาเอาเข้ามาใกล้ๆ
เข้าไปหาท่านพ่อนะคะ
เข้ามาได้ละเอาต้อง
ใช่ จะได้ได้บุญ ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัว
มาลูกน้องเธอมาแล้ว
สายป่านมาช่วยกันเร็ว
ผีปอบ ผีกระจอก นี่เป็นผีใหญ่ ผีหัวหน้าเอาไอ้กระโถนนี่มันอ้วกเนี่ย
เดี๋ยว
เตรียม
เอาเนี่ยสีดำ
เตรียมไว้ก่อน
อุปกรณ์อ้วก
เตรียมไว้ก่อน
อ้วกอ้วกอ้วกรีบอ้วกเลย อ้วก ยังอีกน้ำมันมันกินยัง
เดี๋ยวพ่อน้ำมนต์เลย
อย่าดื้ออย่าดื้อ เอาบุญหลวงพ่อไป จะได้ไปเกิดไปอยู่กับไอ้ชะม้อยมันทำไมวะ ดื่มไปครึ่งขวด มานี่แสดงว่ามีบุญแล้วพี่ปอบเอ้ย กินเข้าไป อย่าพึ่งเดียวยังไม่ทันกินเลย
ขืนใจกินอีกนิดค่ะกินเยอะๆเลย
เติมไว้
จะได้ล้าง
กินเข้าไปครึ่งขวดอึบอึบอึบเลย กันใจ1 2 3กินเข้าไปเลยมันจะได้ล้างไส้ล้างพุง
ร้อนอ่ะร้อน
ร้อนเหรอ
เขาร้อนค่ะท่านพ่อ
น้ำร้อนเหรอ กินเข้าไปอีกจะได้เย็น
กั้นใจ
ดื่มเข้าไปเลย
เข้าไปเลยค่ะ
ฝืน
อึกใหญ่เลยเดี๋ยวหลวงพ่อช่วยเอง
ต้องฝืนเลยค่ะ ใช่ ท่านพ่อจะได้ช่วยได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
กินเข้าไปเยอะๆเลย
เข้าไป นี่แหละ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  ดีมากดีมาก ไอ้ปอบจะได้ไปเกิดแล้ว
อีกนิดนึงค่ะ
ไม่ได้แปลลูกชายมา อีกคนนึงอ่ะ
ก็เขามาวันที่11ค่ะท่านพ่อ
มาที่เบตเลยเหรอวันนี้น่าจะมาเหรอ
พอแม่ ส่งมาท่านพ่อบอกว่าให้
มาไม่ได้
มาใช่ค่ะ
เข้ามาใกล้ๆ เป็นปอบหญิงใช่ไหม ไม่รู้
ไม่หนูไม่รู้อ่ะ
แล้วมันเข้าแล้วมันออกอาการอะไรที่มันไปบอกกับ พระว่าไงบอกว่า ไม่อยู่แล้วฉันไม่อยู่แล้วอีฉันไม่อยู่แล้วหรือไง <laughs> ฮะ
ไม่รู้มันจะพูดออกมาเองถ้าหนูคุมไม่ได้แบบเมื่อกี้
พูดว่าไงเป็น พูดเป็นคำพูดของชายหรือหญิง
นี่เป็นผู้หญิงอะหนูไม่รู้เหมือนกัน
มาเนี่ยใกล้ๆนางปอบเอ๋ย มันจะให้บุญเธอ ไม่ฆ่าเธอหรอก เข้ามาใกล้ๆ มาใกล้ๆ เข้ามา จะได้หายหิวหายเจ็บหายปวด ไม่ต้อง
อ๋อ
ยังไม่โดนเลย
ยังไม่โดน ยังไม่โดน
ไฟมีแต่ไฟ
หลวงพ่อได้เผามา
ไฟ
มันร้อนที่ตัวลูกวูบวาบวูบวาบหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเข้ามาใกล้ๆ หลบก่อนก็ได้เอามา ไม่ได้โดนเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาใกล้ๆ
หลับเลย
มาเอาบุญ
เข้าไปเลยค่ะแม่ จะได้บุญ จะได้โล่งจะได้
ไม่อยากจะเป็นผีดีเหรอจะได้ไปเกิดอ่ะเข้าใจป่ะเอาบุญหลวงพ่อไปขอให้เย็น อย่าดื้อดิอย่าดื้อ อย่ากลัวอย่าดื้อ เอาบุญ ขอให้หายร้อน หายเจ็บ
โอ้ โอ้ โอ้
อ้าวตั้งสติดีลุกขึ้นมา ทำไม่ใกล้
ไปใกล้ๆเลยค่ะ
เดี๋ยวให้บุญผีปอบก่อน จะได้เป็นผีดีจะได้ไปเกิด อยู่กับเธอมานานแล้วใช่ไหม ผีปอบเอ้ยอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอย่า over action ใจเย็นๆเอาบุญหลวงพ่อไปขอให้เย็น เธอเปลี่ยนใจเนี่ย อีฉันจะเป็นผีดีแล้วค่ะ อีฉันจะเข้าวัดเข้าวาแล้วไม่กินตับไตไส้พุงมันแล้ว เข้าใจเปล่า เปลี่ยนเจตนารมณ์ใหม่ เอาบุญหลวงพ่อไปให้ตั้งสติให้ได้ หายเจ็บหายปวด เข้าใจไหม เขาจะได้บวชเขาจะได้อุทิศผลบุญให้ด้วย จะได้กลับไปเกิดได้เป็นคนปกติ นะ กินไส้มันก็มีประโยชน์หรอกกินแล้วก็กินอีกกินไปกินมา เรียบร้อย ไม่ต้องลบกันไอ้พวกนี้จะต้องรบกันมันอยู่ <laughs> ไอ้นั่นผีดื้อ <laughs> อันนี้เป็นผีชาวบ้าน เจรจาแล้วก็โอเค อันนี้ผีเจ้าแม่มันไม่ยอม
แต่ของลูกอ่ะมันร้อนที่ตัวลูกวูบวาบวูบวาบหมดเลยค่ะหลวงพ่อตอนเนี้ย
นั่นแหละไอ้พวกผีแบบว่าเคยเป็นเจ้าแม่กันมาก่อนมันจะไม่ยอมไงประเภทแบบว่า เราก็เป็นหนึ่งในตองอูเราก็ปราบคนมาทั่ว <laughs> อยู่ๆจะไม่สวามิภักดิ์นี่ไม่ได้อ้าว อาม ผีน้อยผีสาวเอ้ย เธอ รับบุญจากอะไรวะชื่อชมัยใช่ไหม ชม้อย
ชั่วโมง
ฉันตั้งให้มันเป็นชมัยก็ได้วะ <laughs> ชมัยรับบุญจากชม้อย เข้าใจเปล่า เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจอย่าไปทำให้เขาผอมแห้งแรงน้อย อย่าไปทำให้เขาเจ็บเขาป่วยเขาจะได้ไปทำมาหากินไหว้พระสวดมนต์ ใส่บาตร ปฏิบัติธรรม แล้วก็อุทิศให้ชมัยด้วยชมัยจะได้ไปเกิดฉันแต่งตั้งให้เธอเป็นชมัย ก็เป็นญาติกับชม้อยอยู่กันมานานใช่ไหม อยู่กันนานนะเปล่า2 ปี
ไม่รู้เหมือนกัน
นานนะเปล่าประมาณ
เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่เท่าที่เธอมีอาการเนี่ย
มีอาการก็
ก่อนอยู่กับแฟนเธอมีป่ะ
มีค่ะแต่ตอนนั้นหลวงพ่อบอกว่ามันเถียงกับหลวงพ่อว่ามันอยู่มา8 ปีแล้วอะ
ผมอยู่8 ปีแล้วเหรอแสดงมันก็ต้องซี้กับเธอพอสมควร
ไปไปมามาเดี๋ยวพอเจอพระก็ไปหาย
ไม่ละสามีเธออยู่กับแต่งงานกับเธอกี่ปีละ
3-4 ปีแล้วค่ะ
3-4 ปีเองเหรอก็แสดงว่าไม่ได้เป็นผีจากสามีเธอเด้
ไม่รู้เหมือนกันนะหนูก็ไม่เข้าใจ
เพราะว่าเธอรู้จักสามีเธอได้กี่ปีอ่ะ
ประมาณ4 ปีเนี่ย
4 ปีแต่ว่า แม่ชมัยเขาอยู่กับเธอมาวุบว่ามา8 ปีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
พอไม่เกี่ยวกันเด้
เห็น
ไปโทษสามีไม่ได้สามี ใช่ปะ
ค่ะ
ชมัยเอ้ย เอาบุญหลวงพ่อไปเธอจะได้เป็นผีดีแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องไปก่อไปเกี่ยวเขา ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวดใครที่ผูกเธอไว้ ใครที่สะกดเธอไว้ใครที่ขังเธอไว้ขอให้หลุด ขอให้เป็นอิสระ ไม่ให้ คุณสายอำนาจเวทมนต์คาถา มัดเธอเผาเธอ แล้วก็ กักขังเธอไว้ให้เป็นอิสระ ได้สร้างบุญสร้างกุศล เรียบร้อย อย่าไปกิน ตับไตไส้พุงเขานะ อย่าไปกิน <laughs> ผอมแห้งแรงน้อยเลยครับผอมไม่กี่กิโล
หายไปประมาณ10 กว่าโลค่ะ
หายไป10 โลเลยเหรอชะไมพอแล้วนะชะม้อยเขาผอมแห้งแล้ว
ตอนนั้นหนัก60ตอนนี้เหลือประมาณ43 โล
เหรอโอ้โหมันกินมันบอกมันตอนแรกไอ้ชะไมบอกจะกินอย่างเดียวเลยเหรอ
ค่ะ
มันไม่มีอะไรจะกิน กินบุญไปแล้วกันให้มันอ้วนให้มันอิ่มมันจะได้ไปเกิดได้ ไม่ต้องมาดื้อด้าน เอาบุญหลวงพ่อไปด้วยให้เธอสดใส อิ่มหนำสำราญเบิกบานจะได้ไปเกิด
คือว่ามีความแบบสว่างไสวเลยอะ
จิตใจเป็นไงตอนนี้
มันเป็นยังไงอะจิตใจ
ไม่เป็นไรสงบดีค่ะ
ปกติ
ไม่ร้อนแล้วไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ร้อนละ
ค่ะ
โอเค มันคงมีบุญของมันนั่นแหละ มันไม่มีบุญมันเข้ามาที่นี่ไม่ได้หรอก เข้าใจเปล่า แต่ตอนแรกมันเข้ามามันก็ยังร้องอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนเช้าร้องเหรอ
ค่ะ
ร้องค่ะ
ร้องกรีดเหรอ
ร้องว่าร้อนนะคะแบบเนี้ยเลยค่ะคุณพ่อ
ร้อนเหรอ ดีแล้วเอาบุญหลวงพ่อไป ตั้งใจปฏิบัตินะชะม้อยไอ้ชะไมมันจะได้ มีบุญกับเขาด้วย เอาบุญไป
ปู่เขาซื้อให้เกาะแยกเลยมะยม
ไล่มันก็ไม่รู้จะไปไหนไล่มันก็ไปรออยู่ข้างนอกแล้วนะเดี๋ยวมันก็ กลายเป็นผีเล่ร่อนอีก เอาบุญหลวงพ่อไปสว่างไสวจิตใจเบิกบานเข้มแข็ง ให้วิญญาณชมัยเอ้ย ให้เธอเข้มแข็งคิดถึงบุญถึงกุศล ความดีที่เคยทำไว้ ออกจากภพภูมิของผีปอบ เธอเจ็บตรงไหนอีกหรือเปล่าตัวเธอ
เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บละ
ค่ะ
เบาแล้วใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวดูตอนกลางคืนวันพระวัน
ปกติเจ็บตรงไหน
ที่หัวเข่า
หัวเข่ากับ
อ้าวชาไมเอ้ยเธอปวดเข่าขอให้เข่าเธอหาย ขอให้เป็นปกติ ไม่ต้อง พิกลพิการ ให้เธอเป็นปกติ มีเรี่ยวมีแรง มันสร้างบุญสร้างกุศล โอ้ย อ้าวเจ็บเปล่าตอนนี้
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บแล้ว
ดูตอนกลางคืนวันพระกันจะล่า
ไม่พาแพะแล้ว มัน ทากดน้ำมาทุกวัน
ค่ะ
ปฏิบัติเลย เหมือนแบบแม่ชะไมเอ้ย แม่ชะม้อย จะชะม้อยจะขออุทิศผลบุญให้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจอย่ามาเบียดเบียนกันเลยพร้อมไปเกิดก็ไปเกิดเลยนะเข้าใจเปล่ามันจะได้ไปเกิด ดีขึ้นหรือยังจิตใจ
ค่ะ
เท่าเดิม
ดีขึ้นเหมือนไม่มีอะไรมาแฝงมันโล่ง
อันนี้เป็น
โล่งหรือเปล่าตอนนี้
โล่งค่ะ
จิตใจเบิกบานสมองโปร่งหรือเปล่า
เหมือนตัวมันเบาขึ้น
เบาแล้วเหรอ พวกผีเข้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยอยากจะมองหน้าใคร <laughs> มันจะของขวางมันจะแบบ <laughs> โลกนี้มันไม่อยาก
ตอนแรกขวางขวางว่า
มันไม่อยากเปิด
ตอนแรกตาขวางเลย
เนี่ยนะ
ใช่
เริ่มมีออร่าหน่อยใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกมันหน้ามันแบบ กลับไปขายสแตนเลสได้ต่อ ตามนี้ เรียบร้อย ให้ เดี๋ยวมันจะได้ไปเกิดแล้วไอ้ชำไม